Welcome to the Thai Ghost Podcast. Listen to the Beyond.
ไม่มีคนอยู่ไม่มีเริ่มเริ่มสังเกตเอ้ยมีจานข้าววางไว้
เออ อา
มีกับข้าวอยู่พบว่ามีปืนล่าสัตว์
อืม
อืมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ชาวอินูอีเนี่ยเขาเขาเป็นชนเผ่าเขาก็จะย้ายถิ่นฐานเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
แต่ว่านี่ที่ผิดปกติคือเครื่องใช้เครื่องมือทุกอย่างยังอยู่ครบสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือบริไอบริเวณหลุมศพอ่ะของประจำหมู่บ้านเขาอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
มีร่องรอยของการขุดศพหายไปนู่นนี่นั่นในบางศพอันนี้อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัว
สยอ
สยอง
ง
ศาสตร์ ดิ
โอเค
เอาดิ
มา สวัสดีคะ
<laughs> สวัสดีค่รับ
สวัสดีค่ะพี่แวน
สวัสดีครับ สวัสดีกันทุกเช้า
เออ
ทุกวันเลย
จิตแจ่มใส
เออสวัสดีจะเป็นพระอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> วันหนึ่งเราสวัสดีกี่รอบ วันหนึ่งว่ะ วัน เออ วันหนึ่งถูกแล้วนี่ว่ะ
วันหนึ่งอ่ะ ประมาณห้าหกรอบอ่ะ
เออ
แล้วแต่เราอัดกี่เทปอ่ะ
เออ
<laughs> สวัสดีกันไป
ก็ ยาวๆไป
เออ
ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเรามารยาทดีอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อืม แล้ววันนี้มาตีมอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้มาตีมพ่อหนุ่มเทสดี
เออ
พูดเล่นพูดเล่น
ดีปะ ดีปะลองดูซิทุกคนว่าไง <laughs> คอมเมนต์มาบอกหน่อย เออ
โอ้โหเดี๋ยวโดนด่ายับอีกอะ
<laughs> นี่ของน้องนี่ดีกว่า
เฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้วันนี้พี่มา
<laughs> โอเค โอเค อืม
วันนี้มาไอ้นี่เรื่องเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปไม่ใช่ของบุคคล
อ้าว แล้วของใครอะพี่
ของทั้งหมู่บ้านเป็นไง
หายไปทั้งหมู่บ้านเลย
หายไปทั้งหมู่บ้านเลย
เอาไปไหนอะ
คดีปริศนาของแคนาดาหายไปได้ไงอันนี้ยังไม่รู้
เออ
เดี๋ยวลองฟังไปแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าหายไปได้ไง
จริงเหรอ อันนี้รู้ อันนี้เรารู้ เพราะว่าปกติอะของหาย แล้วเพื่อนถามว่า หายไปได้ไง ก็ถ้ากูรู้ มันจะหายไหมล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออ <laughs> และอันนี้เหมือนกันไหม ถ้ากูรู้ มันจะหายไหมล่ะ
อันนี้เดี๋ยวฟังไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้รู้ว่ารู้ไม่รู้
เออ อ่ะ แล้วหายจริงไม่หายจริง
อ่า อ่า
อ่า ได้เลยพี่แวนมา
โดยวันนี้เป็นเรื่องราวของเอ่อหมู่บ้านอินูอิ
ค่ะ
ของแคนาดา
อืม
คดีเป็นคดีการหายไปของทั้งหมู่บ้านโดยเป็นเรื่องราวของของคนที่ชื่อว่าโจลาเบล
โจลาเบล คือคนในที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเหรอพี่
เขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนั้น แต่เขาเป็นนายพราน
อา
เขาเป็นอ่าคนคนนี้เขาเป็นนายพรานที่แบบว่าคนในหมู่บ้านอื่นๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็แบบว่าไปล่าสัตว์นู่นนี่นั่น แล้วเขาเดินไปเดินมาก็ไปสำรวจแล้วไปเจอหมู่บ้านนี้
อา
ซึ่งหมู่บ้านนี้ที่เขาไปสำรวจมีความเงียบสงัดผิดปกติ เรื่องมันเกิดขึ้นในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
ค่ะพี่
อืมคนที่ชื่อว่าโจลาเบลเนี่ยเขาเดินทางไปคือเขาไปล่าสัตว์โดยปกติของเขาแหละ แล้วก็เขาไปล่าสัตว์ใกล้กับทะเลสาบแองกิสแองกิสกูนีอืมทางตอนเหนือของแคนาดา แล้วก็เขาก็โดยปกติแล้วอะที่เขาเข้าไปในในป่าพื้นที่นั้นอะเขาก็จะเจอหมู่บ้านของชนเผ่าอินูอิคืออินูอิเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นชนเผ่าพื้นเมือง
บริเวณพื้นที่นั้นน่ะ อืม
เขาก็จะตั้งหมู่บ้านคล้ายๆแคมป์เงี้ยอ่าก็คือตั้งกันแบบว่าเป็นซุ้มเป็นกระดุเป็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เป็นชาวอ่าแอกิโมอะไรเงี้ยคือบางทีก็ก่อเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยแต่ของแคนาดาเนี่ยเขาก็จะมีแบบไม้อะไรเงี้ยเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีเครื่องใช้อ่าเครื่องครัวนู่นนี่นั่นไปอะไรเงี้ย
อืม ก็คือบ้านสมัยก่อนบ้านที่แบบว่าทรงไม่ได้เหมือนทุกวันนี้
ทีนี้ ใช่ ใช่ใช่ก็ก็เป็นเป็นเป็นบ้านของคนชนเผ่านี่แหละอ่า
ปลูก ใช้เออ เออ ๆ ๆใช่ค่ะ อืม ประมาณนั้น
อืมก็คือเป็นโดมอ่ะอ่าเหมือนถ้านึกง่ายๆก็เป็นแคมป์อ่ะ
เออ รู้แล้ว
เออ insert ขึ้นมาเลย
ไป <laughs> ไปต่อ <chuckles> อา
เออ
มันเป็นหมู่บ้านแล้ว
เออ ก็คือคุณโจลาเบลเนี่ยอืมเขาก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านนี้
ไงต่อ ครับ อืม
แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ
ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินปกติก็เสียงธรรมชาติ
อ้าวก็พี่พูดอืม
<laughs> แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงมนุษย์
<laughs> เอ
อ่า
อ ก็พี่บอกว่ามันเงียบสงัด ก็แสดงว่าไม่ได้ยิน
เออแต่ก็คือเหมือนเงียบผิดปกติ
อา
เขาก็เลยเดินเข้าไปสำรวจในนี้ในหมู่บ้านใช่ไหม
อืม
พอเขาเริ่มเดินเข้าไปปุ๊บเฮ้ยเริ่มแบบว่าแปลกๆละเริ่มพบว่าไม่มีคนอยู่บ้านมันจะมีแบบบ้านหลายๆหลังเงี้ยแบบเป็นแคมป์แคมป์แคมป์เฮ้ยบ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่บ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่เลย
ไปไหน อืม เออ ก๊อกก๊อกก๊อก
เริ่ม เขาเริ่มไม่ก๊อกไม่ก๊อกเขาก็เดินแบบเสียมารยาทเลย
อ๋อๆ กำลังให้ได้ฟีลไง ให้ได้อรรถรสไง กำลังแบบ เออ ก๊อก ก๊อก ก๊อก
เออ
มีใครอยู่ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าก็ประมาณนั้นเขาก็แบบเฮ้ยเอ้ยพอชะโงกหน้าเข้าไปปุ๊บไม่มีคนอยู่ไม่มีเริ่มเริ่มสังเกตเอ้ยมีจานข้าววางไว้
เออ อา
มีกับข้าวอยู่แต่ว่าไม่มีเหมือนเพิ่งทำเสร็จไม่นานอะไรงี้เขาก็จะเย็บเสื้อผ้าใช้กันเองใช่ป่ะ
ค่ะ
ไปดูเอ้ยมีรอยเย็บ
อืม
แต่เหมือนแบบว่าเสร็จแค่ครึ่งครึ่งกลางๆอะไรอย่างงี้พบว่ามีปืนล่าสัตว์
อืม อืม
อืมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของการอพยพ
อืม
อืมต้องพี่ต้องเกริ่นอีกนิดนึงก็คือ ชาวอินูอีเนี่ยเขาเขาเป็นชนเผ่าเขาก็จะย้ายถิ่นฐานเป็นเรื่องปกติแต่ว่านี่ที่ผิดปกติคือเครื่องใช้เครื่องมือทุกอย่างอ่ะยังอยู่ครบ
อ๋อ
และบางอย่างก็เหมือนยังทำอะไรบางอย่างไม่เสร็จ
เออว่ะ เออ ใช่พี่
แต่ว่า ไม่มีคนอยู่เลยหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุไม่มีร่องรอยไม่มีรอยเท้า
อืม
ไม่มีรอยต่อสู้ไม่มีอะไรเลยอืม
อืม ไม่มีอะไรเลย
ใช่ไม่มีอะไรเลย
<chuckles> จะกำลังจะหามุกเล่นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเล่นมุกอะไรดีกำลังอึ้งอยู่ทุกคน
เรื่อง แล้วก็ที่น่าสยดสยองเขาก็คือเขาเดินไป บริเวณในเอ่อรอบรอบข้าง
ค่ะ
ก็ไปพบศพสุนัขคือชาวอินูอีเนี่ยเขาจะใช้สุนัขในการลาก ก็คือเหมือนเห็น เอ่อตัวที่ลากเลื่อนแล้วก็หมาที่ลากอ่ะ ก็ยังอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็สภาพศพคือเหมือนผอม เหมือนอดอาหารตายอ่ะอยู่บริเวณใกล้ๆเคียง
แสดงว่าคนที่ชื่อโจเนี่ยที่ไปที่ไปเจอหมู่บ้านใช่ไหมพี่ชื่อโจใช่เออที่ไปเจอหมู่บ้านเนี้ยแล้วดันเห็นเหมือนทุกอย่างอะข้าวของเครื่องใช้อาหารที่มันยังแบบเหมือนทำเพิ่งเสร็จไม่ได้ได้ไม่นาน
ใช่ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
รวมถึงเอ่อที่พี่บอกทอผ้าใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ครับ
อืมอย่างนั้นอะแปลว่า มันก็เพิ่งหายแบบ แป๊บเดียวเองนี่หว่าก่อนที่เขาจะมา
คือที่น่าสังเกต คือที่น่าสังเกตคือเหมือนแบบว่า อยู่ดีๆ
อืม
คนในหมู่บ้านเนี้ย ก็หายตัวไปขณะทำกิจกรรมอยู่
อืม
โดกิจกรรมประจำวันของเขาอะแล้วอยู่ดีๆก็หายตัวไป
ใช่ แล้วโจก็เลยมาเห็น
โจมาเห็นก็คือโจแค่เป็นนายพรานที่แบบว่าเดินสำรวจล่าสัตว์อะไรของเขาปกติแล้วเขาดันไปเจอหมู่บ้านนี้ที่แบบหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุอืมแล้วที่น่ากลัวกว่านั้นอะในแถบหมู่บ้านอะเขาจะมีหลุมฝังศพ
ด้วย เออ ค่ะ อืม อืม อ่าใช่พี่
ของชนเผ่าเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะพี่
ก็จะมีร่องรอยของการ <coughs> ขอโทษทีเสียงเหิน <laughs> เสียงมันเหินมานิดนึง
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> คือ คือบริเวณอย่าขำสิ <laughs> เหรอ
<laughs> ไม่มันเห็นภาพไงว่าแบบว่าสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะอะไรทำไมเสียงเหิน <laughs> โอเคมา
<laughs> เสียงเสียงมันเหินไปนิดนึง
โอเคโอเค ต้องขอโทษด้วยนะคะ
พอดีใช้เสียงสูงไปนิดนึงเมื่อกี้
เออ อ่ะ
คือสิ่งสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือบริไอบริเวณหลุมศพอะของประจำหมู่บ้านเขาอะ
เห็นหลุมศพ อืม ค่ะ อืม
มีร่องรอยของการขุดหลุมศพแบบเปิดศพหายไปนู่นนี่นั่นในบางศพแต่ว่าไม่มีร่องรอยของการขุดแบบสัตว์ อืม
ไม่ได้คุยไม่ได้มีเออ
ไม่ได้คุยไม่ใช่แบบว่าสัตว์สัตว์มาคุยเพื่อจะกินสัตว์
หรือว่าคนมาแบบเทาะออกอะไรอย่างงี้แต่คือเปิดไว้
อ่าเปิดไว้อืม
เฉยๆ เออแล้วศพยังอยู่ป่ะพี่
ศพไม่อยู่
เหรอ
อ่า
ก็คือมีแต่หลุมมีแต่กล่องมีแต่อะไรอย่างงี้เป็นหลุมเออใช้คำว่าเป็นหลุมดีกว่าเออ
เป็นหลุมใช่ใช่เป็นหลุมไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้หายทุกศพนะก็คือบางศพในหลุมหลุมอะไรเงี้ยนะอืม
อ่า
ที่หายไป
ค่ะพี่
แล้วทีนี้เป็นน้องน้องเป็นโจเห็นสภาพทุกอย่างแล้ว
เออ
ทำไง
แปลกประหลาดใจกับแล้วก็ยืนอึ้งยืนอึ้งเสร็จปุ๊บ
อึ้ง
ต้องหาใครสักคนหรือกลับไปที่ที่เรามาวะหาเออกลับไปที่ที่เรามาแล้วก็แบบบอกใครสักคนอะไรเงี้ยว่าแบบว่าเฮ้ยเราเจอเรื่องประหลาดแบบนี้ขึ้นนะอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ลาเบลก็เหมือนกันโจลาเบลเนี่ยก็เหมือนกันเขาก็รีบเดินทางกลับกว่ายี่สิบไมล์แล้วก็ผ่าพายุหิมะเลยโดยแบบอะไรอย่างงี้เพื่อไปสถานีโทรเลขคือแต่ก่อนยังใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสถาไอโทรเลขอะแบบว่าโทรศัพท์สาธารณะอะไรเงี้ยอืม
อืม อ่ะ อืมอืม อ่าค่ะพี่
เพื่อโทรไปแจ้งกับตำรวจม้าของแคนาดาหรือ อาร์ ซี เอ็ม พี อืมเอาชื่อเต็มไหม
ไม่เป็นไรน้องวะ <chuckles> เอออ่าไหนลอง
เอ้ยได้นะเนี่ยได้ Royal Canadian Mountain Police นี่
<laughs> มีเป็นช่วงด้วยนะ <laughs> อ่ะ
<laughs> คือตำรวจ R อาร์ ซี เอ็ม พี เนี่ยเขาก็เดินทางมายังหมู่บ้านอืมแล้วก็พบว่าหมู่บ้านนี้ว่างเปล่าจริงๆเหมือนถูกทิ้งไปแบบกระทันหันอ่า
ค่ะพี่ อืม เออ
แล้วก็ไม่พบผู้คนไม่พบร่องรอยไม่มีรอยเลือดไม่มีของหายเลยอืมไม่มีเครื่องใช้ที่ถูกรื้อค้นคือไม่เหมือนแบบไม่เหมือนโดนปล้นไม่เหมือนโดน
อ่ะเออใช่ไม่เหมือนโดนปล้น
ไม่มีการทำร้ายไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยเลือดอะไรสักอย่างเลย
อืม มีแต่ศพมาให้เราเห็นเนี่ย
แล้วก็ ไม่มีร่องรอยของการย้ายถิ่นฐานตามปกติของชนเผ่าอืมอันนี้ก็คือเป็นรายงานของเอ่อ
ค่ะ
อาร์ ซี เอ็ม พี อืม
ก็คืออ่าเป็นเหมือนให้ feel เหมือนสถานีโทรเลขเหมือนสถานีตำรวจในสมัยนั้นป่ะพี่
น้องพี่ว่าน้องลำดับผิดเขาไปสถานีโทรเลขเพื่อโทรหาตำรวจอันนี้คือตำรวจแหละ
อ๋อ
อาร์ ซี เอ็ม พี เนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs> กูจะบ้าโอเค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 
ตั้งใจฟังมาเนี่ย
ตั้งใจฟังเรานึกว่า อาร์ ซี เอ็ม พี ก็คือสถานีแบบสถานีเออนะ
โทรศัพท์ คือโจเนี่ยเดินทางไปสถานีโทรศัพท์เพื่อโทรหาตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยอ่า
<laughs> ค่ะพี่ โอเค เอออย่ายอมเยอะมันเขิน
โอ้โห
อ่ะต่อต่อต่อเขาโทรหาตำรวจ
อ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับประนามเขาผู้หญิงคนนี้เขาไม่ตั้งใจฟังนะฮะ
เราตั้งใจฟังแค่เรา
แล้วก็ยังมีรายงานของหมู่บ้านใกล้ๆเคียงกันอีกว่าอันนี้คือเป็นสาเหตุของทฤษฎีที่ทฤษฎีหนึ่ง
เอามาต่อ อืม ค่ะพี่
พบแสงประหลาดบนท้องฟ้ามีรายงานต่อว่าแสงประหลาดบนท้องฟ้าเนี่ยสีฟ้าเข้มเป็นทรงกระบอกแล้วก็มีความเร็วผิดปกติในการเคลื่อนที่ฟิวน้องคิดว่าอะไร
ฟิว นี่เหมือนดาวตกอะไรอย่างงี้ปะเป็นทรงอะไรปะทรงทรงนั้นปะพี่ฟิว
อ่าถ้าถ้าน้องเจอเคลื่อนที่แบบว่าผิดปกติด้วยความเร็วปุ๊บดาวตกมันก็อย่างนี้อย่างเดียว
เออ ใช่
อ่าอันนี้เคลื่อนที่เป็นทรงกระบอกแล้วเคลื่อนที่ด้วยความเร็วผิดปกติอ่าถ้าเคลื่อนที่ประมาณเนี้ย
อะไรอ่ะ
อ่า
มนุษย์ต่างดาว
อ่าถูกต้อง <laughs> ประมาณนั้น
เหรอ
เออเขาก็คาดว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
อืม
มันจึงเกิดทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมา
ค่ะ
ว่าอันนี้อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัว ของคนในหมู่บ้านนี้
ก็เป็นได้
อ่าแล้วก็มีทฤษฎีอีกมากมายก็เขาอาจจะง่ายๆก็อย่างเช่นแบบการย้ายถิ่นฐาน
อืม
อืมแต่ว่าอาจจะ หนีศัตรูคือเหมือนแบบว่า ทราบว่าศัตรูมาแล้ว
ค่ะ
คนในหมู่บ้านก็พร้อมใจกันหนีออกไปขณะทำกิจกรรมประจำวันอันนี้ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งอีกทฤษฎีหนึ่งก็ที่พี่บอกว่ามันอาจจะเป็น
อา เออ
ยู เอฟ โอ มาลักพาตัวไปก็ได้เพื่อคือมันมีเชื่อว่าทฤษฎีในการเอามนุษย์เนี่ย
อืม
ไปทดสอบร่างกายทดสอบว่าเอ้ย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า อ่าสรีระหรือว่าอ่ามนุษย์เนี่ยรูปร่างยังไงคือมันเอเลี่ยนเนี่ยลักพาตัวไปทั้งหมู่บ้านเลย
อืม อืม อืมแล้วพี่แวนอะพี่แวนคิดว่าไง
เพื่อไปทดลอง
ถ้าเป็นพี่แวนความคิดพี่แวนเอง
ถ้าเอาสนุกสนุกพี่ก็เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ อยู่แล้วเออก็อาจเป็นไปได้นะเขาก็แบบว่ามาเอ้ยอยากรู้นะว่ามนุษย์เราเนี่ยกินอยู่ยังไงในลำไส้เป็นรูปร่างไงเลือดไหลเวียนยังไงนู่นนี่นั่น
เออ ใช่ ก็เลยเอาของเอาเอาคนของเราไปอย่างเงี้ยเหรอพี่
อ่าเหมือนคนแหละชอบเอาเอาสัตว์มาทดลองไง เออก็เพื่อให้เรียนรู้ว่า
เออ มันเป็นยังไง
อ่าใช่
เออ ถ้าคิดกลับกันก็จริงนะพี่ เหมือนถ้าสมมติว่าอยู่ๆเราเจอมนุษย์ต่างดาว เขาก็คงเอากลับมาเพื่อวิจัย
อ่าวิจัย
มาแบบเออ มาก็ให้มาเป็นเหมือนเป็นกรณีศึกษา
แล้ว
ต่อต่อไป
แล้วมาวิจัยชมพู่แกว่าได้ได้ผลสำรวจว่าอะไร น้องไม่ตั้งใจฟังเลยนะ
น้องเอ๋อค่ะพวกเนี้ยเออ ก็พิมพ์เลยน้องเอ๋อ <laughs> บางวันก็ไม่เต็ม
<laughs>
บางวันก็ล้นอะไรเงี้ย
แต่ว่า
<laughs> อ่ะ
สุดท้ายแล้วก็มีข้อโต้แย้งมา
อืม
คือในหนึ่งปีถัดมาก็ อาร์ ซี เอ็ม พี อ่ะเขาก็ออกมาปฏิเสธ ว่า ไม่มีนะหมู่บ้านที่หายไปอ่ะคือไม่มีหมู่บ้านนี้เลย
อืม อ้าว แต่เธอก็เคยเธอก็ไปกับเราไม่ใช่เหรอ
เออ
หรือว่าโจก็เขาบอกเธอหมดแล้วนี่
เออแล้วก็มีรายงานว่าโจลาเบลเนี่ยและรายงานฉบับที่ยังถูกอ้างอิงอ่ะอืม
เออ อืม ค่ะพี่
มันเป็นปรากฏอยู่ในหนังสือ หรือก็ในพอดแคสต์ลึกลับอะไรเงี้ยของทั่วโลก
เออ
อะไรเงี้ยเออ เป็นเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาก็ได้
เออ
อืม
แต่โจเขาก็ไปบอกตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ย ไปเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เขาได้เจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่เพราะว่าแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยันโดยชัดเจนจึงเกิดเป็นปริศนาแล้วก็จึงเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดมากมาย
อืม ใช่ อ๋อ
ตามตามมาอืม
เออ
นี่เป็นไงเรื่องนี้สนุกไหม
สนุก คือ เอาจริงๆเรื่องทั้งหมดเนี่ย ที่พี่เล่าวันเนี้ย น้องรู้สึกว่าต่อให้จะเป็นเรื่องแต่ง หรือจะเป็นเรื่องจริง เรื่องจริง มันก็เขาเรียกว่าไงวะ มัน มันเป็นจินตนาการที่แบบว่า
อ่า
มันก็หลอนในอีกแบบหนึ่งนะพี่
ใช
มัน่ก็แปลกดีอะ มันดูแบบว่า มันเป็นไปได้ยังไง เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
หายจริงหรือเปล่า หรือว่า
ใช่
โจ สร้างเรื่องขึ้นมาเองเหรอ
อ่า
เออ ก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปก็ได้หรือว่าแต่ว่าพี่ก็มุมมองมุมมองในการที่ที่ไม่เอามาเล่าเรื่องเพราะว่าพี่อยากเฮ้ยชอบแบบว่าในการแบบแม้มันจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเปิดจินตนาการดีให้มองเป็นเรื่องแฟนตาซีให้มองเป็นเรื่อง
เออ อืมอืม ค่ะพี่ ใช่
entertain สนุกสนุกก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนเราดูหนังหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมู่บ้านหายไปทั้งหมู่บ้าน
แล้วอย่างเรื่องเนี้ยพี่แวนมันมีหนังออกมาป่ะพี่ หรือว่ามันมีแบบเป็นหนังให้เราดูป่ะ
จริงๆมี
เออ
อันนี้เป็นเรื่องที่พี่ดูประมาณช่วงประมาณต้นสองพัน สองพันเก้ามั้งประมาณนั้น
ค่ะ
ประมาณสองพันกว่าๆแหละสองพันต้นๆอืมมันชื่อเรื่องว่าหนึ่งสองสามสี่ช็อก
อืม นะ
หรือภาษาอังกฤษชื่อว่า The Fourth Cry
เออ
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็น mock คือ mock documentary
ค่ะ
คือเป็นสารคดีปลอมอ่ะคือเขา mock ขึ้นมาให้เป็น story เป็นหนังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นในในตัว story อ่ะเขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปสัมภาษณ์ว่าคนในหมู่บ้านเนี้ยเกิดคดีการหายตัวไป
อืม
หรือว่าเกิดการเจอ ยู เอฟ โอ นู่นนี่นั่นแล้วก็คนในหมู่บ้านเกิดอาการแปลกๆนู่นนี่นั่นแล้วก็สุดท้ายได้บทสรุปหรืออะไรยังไงก็
อืม
ลองไปดูแต่ไม่แน่ใจนะว่ามีฉายที่ไหนไม่แน่ใจว่าช่องทางไหนลอง search หาดู
ได้
น่าจะมีอืมแต่เป็นหนังไม่ประมาณ
เออ
สองพัน ต้นๆนี่แหละอืมเป็นหนังเก่านิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ถ้าใครไป search หาแล้วก็มาบอกเราด้วย
อืม
ว่าเป็นไงสนุกไหมเรื่องนี้
ใช่แล้วก็มันก็จะมีหนังพวกเอ่อเอเลี่ยนอะไรพวกเนี้ยก็เขาจะมีเกี่ยวกับบุกอะไรเงี้ย
อืม แต่เรื่องเรื่องเนี้ยก็คือมันก็ฉายให้เห็นว่าเป็นเอเลี่ยนเลยเหรอพี่ใช่ป่ะ มันก็ต้องเห็นหน้าตาเออในหนังนะ
มันในหนังใช่ไหม คือมันก็ตามหนังแหละหนังมันก็จะแบบเอ่อประมาณว่าเอ้ยเอเลี่ยนหรือเปล่าหรือคนแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรหมู่นะ
เออ ค่ะ คือเอออุปทานหมู่เออ
อุปทานหมู่เอออะไรอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรงี้หรือ
อ๋อ อืม
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวเข้ามาเพราะว่าปลุกเรื่องนี้มาแล้วแบบมีคนมาพยายามพิสูจน์แล้วแบบเศรษฐกิจในหมู่บ้านดีขึ้นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปก็ได้เออ
อืม ก็ได้เหมือนกัน
เออเป็นไงน่าสนใจไหมหนังเรื่องนี้
เออ น่าสนใจ น่าสนใจทั้งทั้งเรื่องวันนี้แล้วก็ทั้งหนังที่พี่ให้เลย
อืม อืมใช่
เดี๋ยวจะกลับไปดู แล้วจะมาเล่าให้ฟัง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ <laughs> กลับไปดูกลับไปดูแล้วก็เล่าไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เออ สุดท้ายก็แบบว่านั่นแหละ
ให้การบ้านไปดูหนังเรื่องไหนนะอันนี้ขอแฉเลยว่าเฮ้ยน้องอยากคุยกับพี่รู้เรื่องมั้งอ่ะน้องอยากเอออยากแบบว่าอยากดูหนังแล้วแบบว่าเออพี่เห็นพี่แวนดูหนังหรือยก reference เรื่องนู้นเรื่องนี้มา
อืม เออ อืม อืม
อยากคุยกับพี่แวนรู้เรื่องมั้งอ่ะเฮ้ยนั้นน้องไปดูหนังเรื่องนี้ดูมายังจำชื่อเรื่องไม่ได้เลยบางเรื่องอะ
ก็ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นมันไก่เนี่ย ไอ้นี่เสร็จปุ๊บ ไอ้นั่นต่อแล้วก็ประมาณนั้นน่ะพี่ สรุป ใครเข้าใจบ้างที่ชมเล่าดีนะคือถ้าให้ชมมาเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้นะก็จะเป็นแบบประมาณเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมีเราเราขึ้นโหวตไหมสักเทปหนึ่งว่าโหวตว่าเทปถัดไปแล้วเป็นชมเล่า
อ่า เออเธอขี้เกียจหรือเปล่าเธอขี้เกียจเล่าหรือเปล่า
แล้ว ไม่เออเอ้าลองดูเหมือนแบบเทปเนี้ย
เออ ก็พูดไปเลยโปรดิวเซอร์ก็ฟังอยู่
จะดีจะดีจะร้ายจะดีจะร้ายจะเสียยังไงก็คือ
เออ
ตามใจชมเลยแล้วเดี๋ยวพี่คอยเสริม
เออ นะ
เอาไว้สักเทปหนึ่ง
ลอง โอเคจะลองจะพยายาม ได้โอเคก็คือเรื่องราววันนี้ชมขอสรุปอย่างนี้ดีกว่าว่าเรื่องวันนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผีไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับแบบอะไรที่เป็นสิ่งน่ากลัวสิ่งอะไรขนาดนั้นอะไม่มีเป็นตัวเป็นตนออกมาให้เห็นไม่มีวิญญาณอะไรอย่างนี้ให้เห็นเลยแต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็แปลกแล้วก็เหนือธรรมชาติ
อืม อืม
เธอยิ้มอะไรอะ
เปล่าพยายามกลืนน้ำให้โปรดิวเซอร์ได้ยินอยู่
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เหนือธรรมชาติดีอืมถ้าใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเนี่ยความแปลกความน่าสนใจความลึกลับที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหรือแค่ได้ยินชื่อหัวเรื่องแล้วอยากให้แบบเออเอาเรื่องนี้มาพูดให้เราฟังหน่อยให้เข้าใจง่ายหน่อยขี้เกียจไปนั่งอ่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ่าฮะ อ่า
ส่งมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาเล่าแล้วก็เนี่ยพูดตลกโปกฮาแบบนี้แล้วก็ส
อืม่
งให้ทุกคนดูกัน
ใช่คอนเซ็ปต์ของเราคือเล่าเรื่องเนี่ยสยองยังไงให้ตลก
เออ อืม เล่ายังไงก็นั่นแหละประมาณนั้นอะ
<laughs> โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวกลับมาสวัสดีกันใหม่อีกทีนะ <laughs>
เออ